กำลังจะไปคาวากุจิโกะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ยามานาชินะครับ ก็คือที่เราไปเที่ยวฟูจิคิวไฮแลนด์มาเมื่อวานสนุกมาก เครื่องเล่นเขาแบบสมกับที่เป็นGuinness World Record นะครับ ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยคือเสียวอะเสียวแล้วก็สนุกสุดเหวี่ยงมันจริง ๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวที่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่นพวกเจดี Chureito อะไรต่างๆ ที่
แล้วก็คาวากุจิโกะ
ใช่ แล้วก็จะไปถ่ายรูปเก็บภาพกันนะครับ แล้วก็ให้ดูนี่ อันนี้คือที่พักคืนแรกของเรานะครับ ที่ Highland Resort and Spa นะครับ
ใช่ ก็คืออยู่ติดกับสวนสนุก
เนี่ย มาคุณตีมาดูเดี๋ยว
ฟูจิคิวไฮแลนด์เลยใช่
ข้างหลังนี่
สวยมาก
อันนี้คือไม่ใช่ภาพกราฟิกแต่อย่างใดนะครับ มันคือ
อ๋อ
หลังที่พักเราจริงๆ
มีกระจกกั้นอยู่
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
สวยมากนะครับแล้วแต่ก็ตรงเนี้ยมุมเนี้ยห้องเนี้ยคือจะเห็นสวนสนุกเนาะแต่จะไม่เห็นฟูจิ
ใช่
แต่ถ้าอีกห้องเออถ้าอีกมุมหนึ่งใช่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นเนาะแต่แค่นี้ก็ถือว่า
ใช่ฟูจิ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ใช่
สวยมากแล้ว
สวยมากแล้ว
นะครับตอนนี้เราก็มาในของต้นเดือนตุลาเนาะ ฟูจิ ภูเขาไฟฟูจินะคือ
เริ่มใส่หมวก
เริ่มใส่หมวกนิดหน่อยละเริ่มมีหิมะคลุมนิดหน่อยละครับแต่
ใช่
จะหิมะคลุมหนักๆน่าจะเป็นช่วงเนี้ยแหละพฤศจิกาธันวาก็น่าจะได้เห็นกัน
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโชคดีของเราตรงที่ว่าเมื่อวานเนี่ยอาสกะกับบูมที่ เป็นน้องนะครับ ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ฝนตก
อืม
ชุกเลยฟ้าขมุกขมัว แต่ว่าเมื่อวานนี้เรามาแดดจ้าเลย อากาศสบายมากแล้วยิ่งช่วงเย็นๆน่ะที่
ใช่
ยามานาชิที่ฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับ คือเย็นมากอากาศสบายมากแล้วเมื่อวานเราเปรี้ยวด้วยนะสองคน ไม่ใส่เสื้อกันหนาว
ใช่
ใช่
เมื่อวานอุณหภูมิประมาณ13 องศาได้ใช่
12 13 ใช่ ช่วงค่ำๆอะครับ ช่วงประมาณ2 ทุ่มทุ่ม2 ทุ่ม
อืม
เนาะอากาศเย็นสบายดีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าไป
ใช่
คุณตีครับวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันเอ่ยตอนนี้
วันนี้เรากำลังออกจากโรงแรมนะครับกำลังจะไปคาวากุจิโกะใช่ครับ
ใช่ แต่ก่อนอื่นเลยนี่สิ่งที่เราคุ้นเคยในเมืองไทยนะครับ <laughs> ก็คือ
ใช่ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ข้างในยังไม่เห็นว่าเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกในการเข้าเซเว่นที่ Japan ไม่ปิดเมื่อกี้เห็นคนเข้าอยู่
เขายังปิดอยู่เลยหรือเปล่าครับ
เปิด7 โมง นี่ เป็นเซเว่นที่ฟูจิคิวไฮแลนด์เลยนะครับ นี่รางรถไฟอยู่ข้างหลัง ชดึงอันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้าฟูจิคิวนะครับ นี่ นี่เลยสวยมากไปดูเซเว่นกันดีกว่า
เราเข้ามาดูหน่อยว่าเซเว่นอีเลฟเว่นที่ญี่ปุ่นเขาแบบมีสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่มันแบบ
ญี่ปุ่น
แตกต่างจากเราไหมของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่พี่อาร์ เป็นพลัม
ลูกพลัมต่างๆ เอยได้นี่เมื่อวานกินแล้วคาบี้อันเนี้ยอร่อยเวอร์
อร่อยมาก
อร่อยเวอร์
นี่ไงเอาพวกนี้ไหมจะได้รวดเร็ว
ได้ครับ
น่ากินมากครับดูดิ อุ้ยน่ากินอ่ะเพิ่มพลังงานได้เอาไหม
อันนี้ น่ากินเอออยู่เอานั้นก็ได้ไออยากกินโอนิกิริ
อุ้ยพี่อาร์นี่
อันนี้ อ๋อกินอะไรดีอ่ะไม่รู้จะกินอะไรครับทุกคน มันดูน่ากินไปหมดเลยนะขนาดของในเซเว่นนะ
442.8อุ้ยใช้เหรียญได้ละ
400กว่าเยนเราได้ใช้เหรียญแล้วครับเพื่อน
เหรียญ
<laughs> โอเค
เยน
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาของกินแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับ ที่สถานีรถไฟเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่รถไฟให้ดูกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Fuji Q Train Station นะครับ เพื่อนๆกำลังเดินทางไปที่สถานีคาวากุจิโกะนะครับ เพื่อไปเที่ยวกันในวันนี้ครับอ้าวนับ 1 2 3 ปิ้ง ถึงแล้วครับคาวากุจิโกะ Train Station นะครับเพื่อนๆไปเราไปเที่ยวกันครับ
รถบัสมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวรอบๆคาวากุจิโกะ Lake
นี่เราใช้
นะครับ
ซื้อบัตรนะครับ เป็น
แบบ unlimited
1,700 ใช่ Unlimited 1,700 เยน ซึ่งรถสีแดง เป็น Red Line เนาะเขาจะพาเราไปเที่ยว
นี่
เนี่ยครับ ตามเส้นมันจะมีสามสีหลักๆแล้วมันจะเป็นสีแดง
ตามแผนที่
สีเขียว แล้วก็สีน้ำสีฟ้าโอเคอ่ะตอนนี้เราจะไปเที่ยวตามสีแดงนะครับ
อ่ะไป ขึ้นรถขับไป ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสเนาะ
ใช่รถบัสเราก็จะมีในส่วนของ Sightseeing Bus Map เหมือนที่เราบอกไป ซึ่งก็เป็นตั๋ว Unlimited ราคาผู้ใหญ่
นี่
1,700 ซึ่งจะเป็นไปกลับเลย
ใช่ไปกลับนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ ตกคนหนึ่งก็น่าจะประมาณ200กว่าบาท
ใช่ แล้วก็ในส่วนที่เราเลือก
เนาะ
Red Line เพราะว่า Red Line เขาจะวิ่งรอบๆทะเลสาบคาวากุจิโกะ
ใช่ ด้วยความที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัด เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายเนี่ยคือเราจะต้องเข้าไปในตัวเมืองก็คือชินจูกุนะครับ เราจะมีเวลาถึงแค่บ่ายโมงครึ่งเพื่อที่จะนั่งรถบัส จากที่คาวาที่ฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับ ไปที่ชินจูกุ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเจดีย์
ใช่
Chureito อีกนะครับนะก็ยังไงก็เดี๋ยวลองดูว่าเจดีย์ Chureito จะสวยแค่ไหน แล้วก็คาวากุจิโกะ
ใช่
Lake เนี่ยมีอะไรน่าถ่ายรูปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกัน โอเค นี่ครับ อันนี้ก็คือ ลอสันที่มีวิวเป็นฟูจิในตำนานนะครับ เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ารูปเป็นไงนะครับ และนี่ก็คือ ทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับเพื่อนๆจริงๆอ่ะช่วงหน้าหนาวอ่ะคนญี่ปุ่นเขาก็จะมากางเต็นท์กันบ้างนะตรงริมทะเลสาบอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เท่าที่อ่านรีวิวใช่
อ๋อ
เขาจะชอบมาแบบเหมือนกางเต็นท์ริมทะเลสาบกันนะครับ นี่ สวยมากสวยมาก
พิพิธภัณฑ์ Herb Hall จะเป็น แบบนี้
ก็จะมีแบบ
ซึ่งเราไม่รู้ว่า
เยาวรุ่นชาวญี่ปุ่นนะครับมาปั่นจักรยานกัน ตรงนี้ นะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คาวากุจิโกะ Herb Hall เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ป้ายที่ 5 นะครับของเส้น Red Line นะครับ ตอนนี้เราจะมาแวะคือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เขาจะทำแบบสมุนไพรนะครับของคาวากุจิโกะนี่เองนะครับผม ซึ่งฝั่งตรงข้ามของ ตัวคาวากุจิโกะ Herb Hall เนี่ยก็คือจะเป็นทะเลสาบ
ทะเลสาบที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นะครับ เมื่อกี้นี้ ใช่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในนะครับ ว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ
โอเค
ไปกัน อันนี้คือข้างในของเขานะครับ ก็เขาจะไม่ได้มีเฉพาะสมุนไพรเนาะเขาจะมีพวกของที่ระลึก souvenir ต่างๆอะไรครับ ในการทำพี่อาดูดิอันนี้ สวยมาก
จานภูเขาไฟ
ภูเขาไฟฟูจินะครับ แล้วก็จะมีของแบบ เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักดูอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้
อันนี้น่าจะเป็นเหมือน feel แบบแจกันดอกไม้อะครับ
เนาะ
สำหรับใส่แบบดอกไม้เล็กๆน่ารักน่ารัก
ดูดิ
อันนี้อาจจะแบบที่เสียบการ์ดที่เสียบ
ที่เสียบ การ์ดอะไรต่าง
นาง
ๆน่ารักมากนะครับ มีอะไรอีกฮะ
ก็นอกจากนี้ก็จะมีเป็นแบบพวกของกินที่ทำมาจากสมุนไพรต่างๆนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรา ทั้งสองคนขอตัวไปดูของแล้วก็ช็อปนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสถานีต่อไปนะครับ
ใช่แล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับเมื่อกี้ เราก็ มาเที่ยวที่ทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับก็ผ่าน
นั่งรถ ใช่ครับ
station
ต่างๆ
ที่ 598ที่เราไปแวะมาเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้อยู่ที่ปลายทางที่สถานี20
ใช่สถานีสุดท้ายนะครับของ Red Line นะครับ ในส่วนของ Oishi Park
โออิชิ
ใช
อ่ยากกินแล้วหิว
มันจะอร่อยจริงหรือเปล่า
หิว
หิวละเนี่ยมันจะเป็นสวนนะครับเขาจะเป็นสวนเหมือนสวนดอกไม้ของคนญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ข้างหลังสวนญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นภูเขาไฟฟูจิ
อืม ใช
แล้วก็เลียบไปกับทะเลสาบคาวากุจิโกะ
่ ใช่ครับ
สวยมากๆสวยไว้ก่อนยังไม่เคยเจอ
เราไปดูเราเก็บรูปไปฝากเพื่อนๆกันดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหน เออ
นะครับ
นะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป นี่ก็จะเป็นแบบเหมือน ชาวบ้านนะครับมาขายของ กันนะครับ
ร้านค้า
ร้านค้า
คนในชุมชนแล้วกันไม่ใช่ว่า
เออ <laughs> ชาวบ้านแล้วตรงนี้ก็จะมี องุ่นเคียวโฮนะครับ
เออน่ากินเนาะ
น่ากินมาก
เป็นร้านค้าชุมชน
ใช่นี่ บรรยากาศ
คือทุกที่พี่อาร์ลองสังเกตไหมว่าทุกที่เขาจะมีบริการในส่วนของตู้กดน้ำไว้ให้ทุกที่
นี่ครับแบบนี้เลย
แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมาก
ห้องน้ำสาธารณะเขาต้องยอมรับว่าเขาค่อนข้างสะอาดจริงๆจริง
ห้องน้ำ ทุกอย่างของเขา มันน่ารักตะมุตะมิตะมิเนาะ
ตะมุ ตะมุตะมิไปหมด
ไปหมดมันทำให้แบบ
อ่ะ
น่ารักอะ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิวละอ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ สวนดอกไม้
โออิชิพาร์ค ของเขา
นี่เป็นประมาณนี้
ซึ่ง ตอนนี้กำลังจะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะกำลังจะเข้าคือใบไม้เปลี่ยนสีอุ้ยฟูจิซัง เนี่ยให้ดู
นี่ครับตัดภาพมาที่ตรงนี้
เห็นชัดมาก
น้อง ฟูจิ
ตอนนี้วันนี้ น้องฟูจิเขาไม่อายเราเลยเนาะก้อนเมฆไม่บังยอดเลย
ใช่ก็เล็กไม่บางแล้วก็ด้านบนก็หิมะเริ่มปกคลุมนะครับเป็นน้องฟูจิใส่หมวก ตี
ดูสิ
ข้างหลัง อยากอยู่ในเฟรมด้วยอ่ะ นี่ไง สวยมาก
คือเห็นแดดแรงอย่างนี้คือไม่ต้องกลัวร้อนนะครับคือมันมีลมเย็นพัดตลอดเนาะ
ใช่
ดีมาก
แดดร้อนมากแต่เราก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วข้างในก็มีเสื้ออีกหนึ่งตัว
ๆใช่ <laughs> เพราะว่ามัน
นะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อน เริ่มหนาวแล้วนะครับที่นี่
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกันข้างในนะไปถ่ายรูปกันแล้วก็เก็บภาพสวยๆให้เพื่อนกันนะ
ไป โอเคไป
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับจากสถานีคาวากุจิโกะนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปยังสถานีชิโยโมชิดะนะครับชิโมโยชิดะ
ชิโมโยชิดะ
ชิโมโยชิดะ
โอเคครับเมื่อกี้เราก็ ลงรถไฟนะครับที่สถานี โยโมอะไรนะ
ชิโมโยชิดะ
ชิโมโยชิดะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินเท้านะครับไปที่ เจดีย์ Chureito นะครับ เดี๋ยวไปดูความสวยงามและความอลังการกันว่าจะ ปังขนาดไหนนะครับ
มาถึงก็ไม่ต้องกลัวหลงเนาะเพราะว่า ลงจากสถานีเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวก็จะสถานีจะอยู่ซ้ายมือออกจากซ้ายมือมา ก็เดินตามทางเลยเขาจะมีป้ายบอกอยู่
ป้ายบอก อยู่ตลอดทางเลย
แล้วก็ระหว่างทางเดินเขาจะมีนี่
เป็นรูปอะครับ
เขาจะบอกได้เป็นรูปเลยบอกเลยว่า อันนี้แหละเป็นทางเดิน
ทางเดินไปเจดีย์
ที่จะไป
Chureito
ชูเรโตะ
นะฮะ นะฮะ
เจดีย์ Chureito เนี่ยคือดังมากๆนะครับ ในถ้าใครเห็นเราก็จะสังเกตมันจะเป็นในปฏิทิน
ใช
ในรู่ปภาพในรูปวาดอะไรต่างๆของญี่ปุ่นนะ
ใช่ หรือ search แลนด์มาร์คต่างๆ ในญี่ปุ่นแบบไม่เฉพาะเจาะจงครับ
ใช่ครับ
เจดีย์ Chureito ก็จะต้องเป็นหนึ่งในนั้น
โอเค
ที่จะต้องขึ้นมานะฮะ
งั้นเราต้องรีบไป
รีบไป
เดินอีกประมาณ
เพราะว่า
10 นาที
เรา อาจจะใช้เวลาที่นี่ได้ไม่นานมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถบัส
กลับไป
ที่ ฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับ เพื่อที่จะไปที่ชินจูกุกันต่อ นะครับ วันนี้จะเข้าเมือง <laughs> เป็นแบบหนุ่มญี่ปุ่นในเมืองแล้ววันนี้ โอเค ไปครับ ไปดู Chureito กัน โอเค ฟังจากเสียงหอบนะครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงทางเข้านะครับ เจดีย์ Chureito แล้ว เดินขึ้นมา ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ feel ดอยสุเทพ โอ้โห เหนื่อยเลย ยังขึ้นไปอีก ลิ้นห้อย
เดินขึ้นไปอีก10นาทีพี่
โอเค ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงยอดเจดีย์ Chureito แล้ว นะครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อย ใครบอกว่าเหมือนดอยสุเทพหนักกว่า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นความสวยงาม ของยอดเจดีย์ Chureito ด้วย มีวิวข้างหลังเป็น
เบรกก่อนไหม
ภูเขาไฟ ฟูจิ นะครับ เราไม่เบรกเพราะว่าเดี๋ยว เราขึ้นมาปุ๊บถ่ายอะไรเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันรถไฟ เอ้ยไม่ใช่รถบัสนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ อีกนิดเดียวครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือ ความสวยงามของ เจดีย์ Chureito จากทางด้านล่างนะครับ ที่ยังไม่ได้เห็น มิสเตอร์ฟูจิด้านหลังนะฮะ ในที่สุดก็มาถึง ตรงนี้ แต่ว่า คุณตียอมแพ้ไปแล้วครับ บอกขอรออยู่ตรงข้างล่าง นะครับ ตรงเจดีย์เมื่อสักครู่นี้ แต่อาร์ต มีหน้าที่ต้องขึ้นต่อ เพราะว่าอยากเห็นวิวที่แบบสวย แบบในปฏิทินแบบใน รูปที่เขาลงกันในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็มองไปตรงนี้ครับ ก็จะเป็นตัวเมืองยามานาชิ นะครับ โอเค อีกกี่ขั้นครับเนี่ย โอเค เราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แต่เสียดายมากเลยอ่ะ จริงๆมันสวยมากเลยถ้า ไม่มีเมฆบัง สิ่งที่อยู่ข้างหลังเจดีย์ Chureito นะครับ 1 2 3แกดูดิ มันสวยมาก แต่เมฆบัง ยอดภูเขาไฟฟูจิ <sighs> แต่ก็ได้เห็นขนาดนี้ก็สุดแล้วครับ มันเป็นอาจจะเป็นช่วงอากาศ ที่ เมฆมันปกคลุมภูเขาไฟพอดี นะฮะ <sighs> สวย ครับผม เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ เจอกันข้างล่าง โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ โรงแรม
เรากลับมาที่โรงแรม
ของเรานะครับ ก็คือตรงนี้
Highland Resort เรียบร้อยแล้วครับ
Highland Resort and Spa ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถบัส ที่จะเข้าเมืองเข้าชินจูกุนะครับ
ไปชินจูกุใช่ครับเพราะว่าจริงๆคือเราซื้อ
ใช่
JR Pass มาเนาะแล้วก็เราจะนั่ง รถ ฟูจิเรลเวย์เนาะแล้วก็นั่งรถไฟ JR สาย JR เข้าชินจูกุแต่ทีเนี้ยมันติดตรงที่ว่ารอบมันไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าเราอยากรีบกลับเข้าไปในเมืองให้ไวขึ้น
ให้ไวใช่ครับ
รอบกลับของมันจะประมาณบ่าย 3อ่ะเออเราแบบ
ครับ
ไม่อยากรออ่ะเราอยากถึง ในเมืองชินจูกุอะประมาณบ่าย
เร็ว
3 ทุ่ม
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะนั่งบัสบัสก็ราคาประมาณ400-500กว่าบาท
ใช่ต่อคนนะครับ ทีนี้มารีวิวดีกว่า สำหรับคืนแรกที่ญี่ปุ่น เลยที่เรานอนก็คือโรงแรมนี่ครับ Highland Resort and Spa ซึ่ง ก็ต้องบอกตรงๆว่าคุ้มนะครับ มีออนเซ็นมีอะไรให้แช่ทุกอย่างคือดีมาก แล้วก็อยู่ติดกับ ฟูจิเคียวไฮแลนด์ที่เราไปเที่ยวกันมาเมื่อวานด้วย
เดือน 19คือถึงแล้ว
19 เท่านั้นนะครับ มีความประทับใจหลายอย่างกับเมืองนี้มากนะครับ ดีมากที่เป็นเมืองแรกในการเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกด้วย นะครับ ในทริปนี้ไม่ว่าจะเป็นคาวากุจิโกะ Lake นะครับ หรือว่าจะเป็น เมื่อกี้ที่ขึ้นไปแสนเหนื่อยของเรา ก็คือเจดี
ชูเรอิโตะ
ชูเรโต Chureito นะครับ แล้วก็ฟูจิคิวไฮแลนด์เมื่อวานที่ไปนะครับ ทุกอย่างคือ complete ตามแผนทุกอย่างเลย ที่เรามา
ดมแล้วเนี่ยไม่ไหว
ดมยาดม <laughs> ไม่ไหวจริง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าความสนุกที่ชินจูกุจะเป็นยังไงครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในตัวเมืองนะครับใน
<laughs>
EP ถัดไป
สำหรับโอเค yes go บ๊ายบาย
โอเคครับเดี๋ยวเรา ทั้งสองคนขอตัว
ไปสถานีต่อไป
ช้อปปิ้ง โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่
Station
หน้า ตอนนี้เราอยู่กันที่คาวากุ
จะเป็นยังไงครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ โอเค yes
โอเค ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในตัวเมืองนะครับใน
<laughs>
EP ถัดไป
สำหรับโอเค yes go บ๊ายบาย